ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ที่1ของเดือนธันวา ซึ่งตรงกับขึ้น1ค่ำเดือน1ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละครั้งในแต่ละวันนั้นที่เราออกไป ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา วันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของโชคลาภการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จอย่างสูง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล ในวันนั้นถ้าหากว่าเราออกไป เราจะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภเราจะทำอะไรก็มีแต่ความผิดหวัง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานเราควรจะตรวจดูหรือว่าดูตำราของโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่า สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์เฉพาะวันนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีแดง สีแดงให้มีติดเสื้อผ้าจะไปเหนือไปใต้ท่านจะมีโชคมีลาภมีอำนาจและมีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ให้มีเลข5ติดไว้บ้าง จะเป็นการดีจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางครั้งนั้นจะทำให้ท่านนั้นปวดหัวเพราะว่าเป็นงานจุกงานจิกงานเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นงานที่ต้องใช้สมองบางสิ่งบางอย่างนั้นทำแล้วอาจจะไม่ได้ดังใจท่านอาจจะต้องกลับมาทำอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานวันนี้จะจุกจิกจู้จี้หน่อยในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ก็รู้สึกว่าท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงของตอนเช้า แต่พอถึงในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่บ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้อาจจะมีการโต้เถียงกันได้ให้ท่านระวังในช่วงของกลางวันหรือตอนเย็นๆอาจจะผิดใจกันในเรื่องของการงาน ความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่ดีมีโชคมีลาภมีอำนาจในวันนี้และถ้าหากท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้มีเลข9ติดไว้ในวันนี้จะมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนในด้านของการค้าขายหรือท่านจะลงทุนอะไรในช่วงวันนี้จะมีโชคมีลาภจะมีกำไรในวันข้างหน้าจะมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะวุ่นวายตอนเช้าก็จะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอยู่เสมอเปรียบเสมือนเป็นเงินหมุนเวียนในวันนี้จะมีเงินเข้าออกอยู่ตลอดวันในช่วงของตอนเย็นๆจะมีการกินเลี้ยงและจะมีรายจ่ายอยู่บ้างให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของรายจ่ายในวันนี้ คนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าเราเพิ่งเจอให้ท่านระวังบางครั้งอาจจะมีการเบื่อหน่ายหรืออาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้สีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้มีเลข9ติดไว้จะดีในวันนี้ท่านจะได้เงินได้ทองอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้ตื่นมาท่านจะวุ่นวายสายจะตื่นเต้นเย็นจะได้รับเงินได้รับทองในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภในด้านของการทำงานท่านจะได้งานที่ดีมีงานที่โดดเด่นทำแล้วจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำในวันนี้ ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีเงินเข้ามาหาท่านในช่วงของตอนเย็นๆในวันนี้คนรักคนใคร่ดีเอาอกเอาใจเป็นที่ปรึกษาหารือได้ในเรื่องของการงานวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้และสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้มีเลข2ติดไว้บ้างจะเป็นการดีท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะยุ่งยากและลำบากใจงานบางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นงานละเอียดอ่อนแต่ท่านก็ต้องทำทำจนได้แต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัวก็จะมีงานที่ดีๆเข้ามามีทั้งงานหนักงานเบาแต่ท่านก็ทำได้ในวันนี้ถือว่าการงานไม่มีอะไรบกพร่องในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ตอนเช้าท่านจะมีรายจ่ายอาจจะซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อของจุกจุกจิกจิกวันนี้อาจจะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่พอถึงในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับ บางครั้งได้จับเงินก้อนก็ได้ในวันนี้ถือว่าดวงดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีสำหรับในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ท่านหันหน้าล้างหน้าแปลงควันหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้มีเลข8ติดไว้จะเป็นการดีในวันนี้ สำหรับในเรื่องของการงาน การงานในวันนี้จะมีงานหนักๆเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอาจจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในเรื่องของการงานในวันนี้หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ให้ท่านระวังไว้หรือที่สูงอาจจะพลาดพลั้งหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการเงินวันนี้อาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมไปโน่นไปนี่หน่อยให้ท่านระวังไว้อาจจะมีแน่ๆในวันนี้คนที่จะมาขอยืมในเรื่องคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีไม่มีอะไรจะมีการเข้าอกเข้าใจกันดี นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่1ของเดือน ธันวาคมก็รู้สึกว่าท่าน ตื่นนอนตอนเช้านั้นจะกระปรี้กระเปร่าให้ท่านหันหน้าล้างหน้าแปลงควันไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านมีเลข4ติดไว้จะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงาน งานวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีท่านไม่ต้องหนักใจทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเหมาะกับการที่เรียกว่าท่านรอคอยมาแล้วงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดำเนินไปได้ด้วยดีไม่มีบกพร่องอะไรในเรื่องการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักก็ดีวันนี้เป็นที่ปรึกษาได้ นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านมีเลข2ติดไว้บ้างจะเป็นการดีมีโชคมีลาภอีกต่างหากสำหรับในเรื่องของการงาน การงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านลงทุนอะไรให้ท่านตัดสินใจได้เลยจะดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นลงทุนการค้าขายหรือทำอะไรท่านจะมีกำไรในวันต่อไปในเรื่องของการเงินวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายในช่วงของตอนเช้าๆไปหาตอนสายๆแต่พอถึงตอนบ่ายตอนเย็นจะมีรายรับเข้ามาหาท่านในวันนี้ คนรักคนใคร่ให้ท่านระวังในเรื่องการพูดการจาวันนี้อาจจะมีการจับผิดกันได้หรือว่าอาจจะมีจับผิดจะมีการแง่งอนให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจานี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้อย่าลืมเลข6ให้ท่านมีเลข6ติดไว้จะเป็นการดีมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการค้าขายท่านจะขายอะไรก็ดีถ้าหากว่าท่านขายหน้าร้าน ก็จะมีคนเข้ามาอุดหนุนกันมากมายถ้าหากว่าท่านขายทางออนไลน์ ก็จะมีคนสั่งออเดอร์กันมากมายอีกเช่นเดียวกันถือว่าการค้าขายนั้นมีความสดใสอย่างมากนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องการเงินการทองก็มีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายเพราะฉะนั้นการเงินก็เปรียบซะว่าเป็นเงินหมุนเวียนในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะมีการแง่งอนหึงหวงให้ท่านระวังอาจจะมีการจับผิดตั้งแง่แสนงอนอันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟัง ดวงรายวันของเราวันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนสำหรับวันนี้ก็วันที่1แล้วให้ท่านโชคดีไม่ว่าท่านจะคิดอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกท่านคิดเงินก็ให้ไหลมากองคิดถึงทองก็ให้ไหลมาจนท่วมเธอวันนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์กันทุกคน ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดีทุกท่านอย่าลืมวันนี้เป็นวันโชคดีของทุกคนให้ท่านโชคดีกันครับสวัสดี